มาแม่สิเว้านำพ่อ เฮ็ดหยังเต้นบ่ ถือจานนะถือจานนะ จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน อย่าขี้ว่าอย่าขี้ว่าเบิ่งแม่สิลงจ้ะโรยให้ เอ้ยอ้าว สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยนะ ถือจานได้ดอก ถือจานได้ อู้อวยบ่อวยรถบ่ เฮ้ย เฮ้ย นานานา นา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  เออฉันแนวลูกเอ้ย อู้ อุ้ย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 ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว ชนแล้วนี่นะ ชนแล้วชนแล้วนี่โอ้ดุม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อิหยังเนาะ ตุ้ม อวยติอวยอวยอวยเด้อ อวยแล้วไหม เอาเอาเห็ดยังน่ะ ลูกสิงายมันขึ้นยังน่ะ เอาขึ้นแม่จำให้นี่ อืม ขาสั่นบ่ ไปขับไปลูกขับไปหูเออขับไปเบิ่งแม่สิเอาตะกร้าออกให้เบิ่ง เอาตะกร้าออกให้เด้อเอา เอาเข้ามาแล้ว เข้ามาเลยแม่ เอ้า แงกออกมาน้ำเนี่ยลูกแงกออกมาสิเออ อวยอวยน้ำ อวยอวยวึ่น วึ่นชนนะฮะ ชนที่นอนน่ะเหรอ ลาลาลา เอาไปได้ไหม เห็นยังนะเห็นยังกับเสือแม่นะ <laughs> เอามาดินโอ้มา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 พี่ปะ อ่ะเปิดป่ะนี่ เปิดบอลนั่นก่อนโดเปิดนี่ก่อนนี่นี่นี่เปิดนี่ก่อนนี่ ทานไปแล้วจ้ะ ว้ายเรียบร้อยบัดนี้อย่าลืมปิดแต่เมื่อคืนนี่ยักนี่ ฮะ เน่น ทานเบิดแล้ว ทานเบิดแล้ว นี่ฮะ ฮะมันข้างมันข้าง ฮะ หุย หุย โอ้ตอ้าวมวนแท้นี่ จิ้มตัวอื่นน้ำแน่จิ้มตัวอื่นน้ำแน่นี่ นี่ ฮะ ฮะ กดกดเดียงมาสิดูเออโอ้ โอ้ มวนแท้นี่ ฮะเปิดลูกมัน ใช่ เปิดได้ไหม เอ้าย่อไปใช้ลุงนะ วางไว้ก่อนวางไว้ลูกวางไว้ อืม โอ้ก็ก็ตามมือแม่เจ็บเลย ลูกสิเอาไปใช้นี่ เป็นข้องอยู่ โอ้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 โจมไปใช้นี่ วางไว้เดี๋ยวแม่ลูกฮะ พิเศษนะนี่ มาแล้วมากัน วางไว้ก่อนเบิ้งเบิ้งแม่สิดินให้เบิ้งนี่เบิ้งแม่สิดินให้มึงอย่านั่งเปียโน มันสิฮัก โอ้ยดูให้แหละ ฮะหุ้ย หมอเข้าไปแล้วลูกในอ่ะมันหกอ่ะ หันเอาออกมาให้แม่จ้อยมึงเนี่ย ใช้ลูกใช้โอ้มีเสียงบ่ เอาก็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  อ่ะ บ่ง่ายขึ้นมาลูก ลูกคือเห็ดมันแนวนี้ ดิ่นเดี๋ยวดิอะ ดิ่นเดี๋ยวดิเบิ้งไม่ใช่มึง ฮะ โลเลมี เด้อมึงมือแม่จ่อยเด้อ หมอออกมาลูกเกิบ เสียไว้ได้บอกว่าเบิกแม่เปิดให้ เอา เอาไว้ เอา เปิดใช้ เปิดใส่ เอา เอาใส่น้ำกันแล้วเอา เอาใส่แบบนี้เอาตัวนั้นลงนี่ ฮะ
แกะ
แกะใส่นะ
เออ ว้าว
เกิบโด เกิบใส่ไปนะ
ว้าวว้าว ว้าว ว้าว
บ่เอาลูกเกิบ
ว้าว
เออเอาไว้เด้อ
ว้าว ว้าว ว้าว
เอาไว้นะไหม
ว้าว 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 ว้าวว้าว
เอาใส่ไว้ลูกเอาใส่ไว้ ใช้มีอย่างแน่นะนี่มีอย่างแน่นะนี่ ฮะ
บ้าบ้า
หืม ใส่เอาใส่ ฮัลโหลนะไหม เขาหาพ่อบุญดู เขาหาพ่อบุญลู
บ้าบ้า
พ่อเสียเด้อ มา พ่อ ห้องปลาปลาว่าซะพ่อเฮียนห้องพ่อมึงดู พ่อเอ้ย เกิบ เอาไว้ลูกละ อัดใบมันนี่อัดใบ อัดใบ แปะใช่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 แปะได้ลูกแปะ ฮะ เปลี่ยนตัวใหม่ลูกเปลี่ยนตัวใหม่แล้วบ่ม่วนนี่ เปลี่ยนใหม่หรือเพลงน่ะ
ว่าว่า
ฮัลโหลก็เบิกสิฮัลโหลหาหาพ่อบุญนี่มะ
โอ้
เด้อป้า ฮัลโหล เฮ็ดอะไรฮัลโหลนะ หืม เฮ็ดอะไรฮัลโหลฮัลโหล หืม ไว้ พอดบ่เอ๊ะเอ๊ะงามเด้ <laughs> อ่ะพอดยืนพอดเนี่ยยืนพอดอยู่ ยืนพอดเนี่ยป้าลุงมึงอ่ะ ยืนพอดให้มึงนะกว่า
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้มามีละ
ฮัลโหลสิเหรอ
โอ้
ฮัลโหล
โต
พ่อบ่
โต
พ่อบุญบ่
บ้า
อ่ะ
บ้า
ป้า ใกล้สิฮอดบ่ป้าถามมาดู ถามมาดู ฮัลโหล
โอ้บ้า
โทรหาเราอยู่ฮะ เราใกล้สิฮอดเฮือนน่ะบ่
โอ้บ้า
เออป้าเอ้ยรถเขาจอดได้บ่เฮือนมื้อนี้จ้ะ
บ้า
อือถามมาดู
โอ้ เออ เราเป็นน้ำนี่
เออ
บ้า
คุยโทรศัพท์บ่ลูก โทรหามีตู้อยู่ฮะตู้เหรอ
โอ้
ตู้เอ้ยเหรอ
บ้านี่
ตู้เอ้ยเมื่อยว่าเกี่ยวข้าวนะจ๊ะ
อีตัว
โทรหาดู ตู้เหรอ
อี
เบ้าเนี่ย มาดู ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ฮัลโหล วันนา วันนาเอ้ย <laughs> น้องวาจนา น้องวาจนาเอ้ย เฮ้ยนะโทรหาไผโล ฮะ หับบ่มีตู้เฮาหับบ่โทรหาตู้บ่นะ เออเหรอโทรหาบ่โจมบ่ บ่โจมมามาหลีดมาหลีดติต้าให้พังแน่ซะ โทรหาแล้วลูก โทรหาแล้วลูก อืม มาโจมเอ้ย มาลีติต้าให้ให้วาสนาพ่อแน่สะโทรดู โทรดู มึงล่มนะลูกเด้อ บ่เฮ็ดนะนี่ไพ่ชี ล่นแล้วไม่ใช่เอาตีนเหยียบ ไปไปฮัลโหลไป โทรหาไผโทรหาพ่อบุญบ่หรือโทรหาละบ้าวบ่หรือโทรหาแม่ตู้บ่ ฮะ มาแม่ตู้เตี้ยบ่ เตี้ยตู้แต้นนะบ่ อย่าเฮ็ด ฮะ ใครโทรมาน่ะ เบิ่งแน่เบิ่งมามาเบิ่งด้วยค่ะ เบิ่งหาโทรศัพท์ตัวนี้ เดี๋ยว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  เบิ่งมาแม่สิกดหามา มานี่พ่อบุญโทรมานี่ พ่อบุญโทรเข้านี่ ฮะฮะ เอา รอก่อนรอก่อน พ่อบุญเข้าใจอยู่บ่ ฮัลโหลเถอะ <coughs> มาพี่ มาพี่ว่าแม่จะคุยดิมา เอามาแม่จะคุยดิ ฮัลโหลฮัลโหลมาไหม โดย มาแม่สิบอกน้ำพ่อมาแม่แม่สิบอกพ่อเอา ได้ยินอยู่เบิ่งเบิ่งบาดให้คุยสิมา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 ให้แม่ก่อนมาลงมา เบิ่งแม่สิสิสิคุยน้ำพ่อนี่เบิ่งแม่สิเอาของนี่เบิ่งสิสร้างให้พ่อบุญชื่อนี่เบิ่ง บาด เอาให้แม่คุยก่อน ให้แม่ให้แม่เว้าน้ำพ่อได้ไหม โอ้ยไม่ได้เว้าหยังดอกพ่อเอ้ย เว้าน้ำลูกแน่ เสียดาสิบางป้าแล้วบัดนี้ เอ้าเราบางป้าบัดนี้เอ้า เอ้าให้แม่คุยพอดี เอาโทรศัพท์ให้แม่ก่อนบาด มาไหมลูกไหม โอ้ย มาลูกมามามา มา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 ให้แม่คุยนะคุยน้ำน้ำปลาปลาตัวได้ไหมมาเดี๋ยวกันชมขึ้นตลอดนะ มาไป <laughs> โอ้ย เบิ่งแม่สิบอกพ่อบุญชื่อของให้นี่มะ มาตัวบ่เอาวะชา เบิ่ง เบิ่ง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 แม่สิบอก เอา ได้ยินบ่นี่นั่นบ่แม่นระวังนะบ่ คือสิบ่รู้เรื่องดอกพ่อเอ้ย น่าสิเจ้างความเสียงโทรหาไม่ดอกบึ้มอยู่น่ะ บ่ได้คุยเสียง
จ้าจ้า
จ้าบ่
ยังไม่นี่
แน่ระวังแล้ว เห็นบ่ บึ้มอยู่ นั่นวางแล้ว อย่าโทรอีกเด้อ
ดีบ้า
เฮ็ดช่าง โนโน่ได้นั่น เฮ็ดอะไรโนโน่นะ โนโนโนเฮ็ดอะไรโนโน่นะ
ว่าง
ป้าป้าวางแล้ว บ่ให้แม่คุยพุริ
บ้าบ้าบ้า
แน่นใช่ป่ะนี่ เฮ็ดได้ไรป่ะนี่เอ้า
บ้า
มามาแม่สิโทรโทรให้มามาพี่ไว้ มาพี่มา
บ้ามัน
เฮ้ยป้าป้าวางป้าแล้ว <laughs> เอาโทรศัพท์มาคืนแม่มานี่มา มาดูมา ไม่แม่มาพอบุญบ้างเดี๋ยวบ่
บ้า
มาแม่พอบุญบ้างเนี่ยมาน่ะแม่ เออคุยกับพ่อบุญบ่ ได้ยินบ่เสียงแล้วน่ะ แน่นพอบุญว่างแล้ว มาแม่ชงกับความเสียงบอกพ่อบุญนะมา เอาโทรศัพท์ให้แม่จ่อยก่อนมา มาไว้ไว้ ถึงไงพ่อบุญมานะคะ สั่งมาทันนะคะ เอามาให้แม่เบิ่งมา แม่ขอในโทรศัพท์ สิโทรหาพ่อบุญนี่นะ
บ้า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 
เออเออสิโทรสิโทรหาป้าปาตัวมามา มาโทรศัพท์ให้แม่มา มาหนูมา มาไว้ มาไว้แม่สิโทรหาป้าปานี่ไว้ ไว้ บ่ยอมให้ไอ้ใดพี่น้องเนาะ มาลูกมาแม่แม่ยืมในโทรศัพท์นะ ยืมเนี่ย ยืมในโทรศัพท์นะ มานี้แม่สิเว้านำนี่ ยืมในโทรศัพท์นะ ฮะ ขอแน่ขอแน่ ขอแน่นี่ขอแน่ไม่จ่อยขอแน่ ขอแน่กว่า ขอกว่าสิฮัลโหลนี่ เออโลนี่นะสิโทรหาป้าปานี่นะ ห้องอยู่ห้องอยู่ค่ะ ห้องอยู่ป้าเหรอ ไป เฮ้ยนางแอ่นเลยนางแอ่นเลย โอ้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 ใบก้นกับมึงแน่ลูกหละใบก้นนางนะ มามามา ขอบใจเด้อลูกเด้อ ขอบใจเด้อ
จ้า
ขอบใจเด้อ จ้าแล้วไหมขอบใจเด้อวาสนา น้องวาสนา จ้าได้เพิ่นก็ได้ เบิ่งเบิ่งมันเหยียบตีนเจ้าของแล้ว เอาอย่าเห็นมันเงียงกว่านะ ล่มนะ นั่งอีนี่นั่งอีนี่ วาสนา วาสนาจ้าก่อนทุจ้าแม่จ่อยก่อนทุจ้าไป ไปลูกไป โอ้ยเห็บช้างอันนั้น ทูจ้าก่อนลูกหล่ะทูจ้าก่อน จ้างามๆก่อนไป บ่จ้าบ่ หาปลาก่อนเด้อ อย่าเทลูกอย่าเท ว่ะ อ่าต้องเอามาเทเต็มหมดบาดนี้ กิ่งหนึ่งอยู่ใช้ลูกเกือบงามจ้ะ กิ่งหนึ่งอยู่ใช้ เกือบงามมาลูกบ่ งามบ่ มาแม่สิกินนี่มะเจ็บนี่เจ็บ ขอบใจเลยลูกเด้อฉันแนวเพิ่นยังให้เพิ่นให้เอาดอกพี่น้อง ฉันแนวเพิ่นบ่ให้นี่โอ้ พอนี่ เอาน้ำไม่แม่กินแน่น้ำนะนะน้ำนะไม่แม่แน่น้ำน้ำนะแม่อยากกินน้ำนะ อันนี้กวดเป้าตัวนี้เอาตัวตัวมันมีน้ำนะฮะตัวน่ะนี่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  น้องวัฒนะ นี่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  เอาน้ำไม่แม่กินนะอยากกินน้ำเด้ อยากกินน้ำเด้ใช้น้ำนะลูกน้ำกินอ่านะ ใช้น้ำนะลูก นี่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  ใช้น้ำมา ไม่แม่มา แม่สิอ่าเนี่ยมา ขอบใจเลยลูกเด้อ ขอบใจเด้อวาสนาเด้อ ใช้พัดลมเนี่ยเอาพัดลมไหมเนี่ยใช้พัดลมหน่อยนะ <laughs> เสียตัวนั้น เออพัดลมพูดบ่ ใช้พัดลมน่ะ พัดลมหน่อยนี่เด้แม่แม่ว่าหมายถึงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ฮะเกือบงามคือเห็นอันน่ะกิ่งลูกหลานนี่เกือบเจ้านะนี่นะกิ่งนี่กะ กิ่งหนึ่งอยู่ใช่นะ ฮะ บ่อันนี้เห็นกิ่งเดียวตัวนี้ก็เห็นกิ่งเดียว เออนี่ก็กิ่งหนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ไซส์แล้วบัดนี้เนาะ ฮะ งามบ่ คักบ่ลูกบ่ คักบ่ ตัวได้คักเลยบอกบอกปะลุงรู้ตัวได้คักนะ คักบ่ อีหล่ามักบ่ หืม อืมไอ้เกือบคักแท้อันนี้ เกือบงามคักแท้ คัก เดี๋ยวนี่เดี๋ยวแม่ล้างให้ก่อนเด้อจังเอามาแปรงเด้อแปรงฟันนี่เด้อบ่อมอย่าเด้อ เอาซะ เออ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 เดี๋ยวแม่ล้างก่อนแม่ล้างก่อนเดี๋ยวแม่ล้างก่อนเด้อเด้อแม่ไปล้างให้ก่อนเด้อ อีหลานนั่งถ่าเลยแม่ไปล้างให้ก่อนเด้อ อ่ะ แม่ล้างให้แล้วรู้ไหม นี่แป้งแขวนี่แป้งแขวนี่ นี่แป้งแขวเหลี่ยมใหญ่ๆจ้านี่ แป้งแป้ง แป้งนะแม่ <laughs> เบิ่งแม่สิแป้งให้นี่ไปล้างมาให้เลยนี่ อาปากอาปากอาปากแม่สิแป้งให้ นี่ เก็ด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  <laughs> แน่ว่าได้เมืองกล้องครับ บ่เห็นลูกเจ้า มันลงหมดบ่ลูก เดี๋ยวให้พ่อบุญเอาซื้อทานมาให้เด้อ แม่จ่อยยังสั่งให้พ่อบุญซื้อให้เด้อ มาใส่อันนี้เด้อ เออเวลามันลงลูกก็กดเด้อเออกดแบบนั้นนะลูกเอ้ยเวลามันลงเด้อ เออแบบนั้นแหละเก่งเออเป็นนี่นะ กดลงเบิดก่อนลูกกดกดลงเบิดก่อน กดลงเบิดก่อนสินี่คมลงชีเบิดก่อน คมลงชีเบิดก่อนเอาคมลงมานี่คมลงมานี่ คมลงล่ะคมลง เออกดกดขึ้น ฮึบขึ้นมาเลยนี่กดบอลนี่ฮึบขึ้นมานี่ฮึบ นี่คมลงนี่ นี่ มาลูกว่า โอเคจ้ะเนาะพี่น้องไอ้ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงค่ะมารับชมคลิปวาสนาเด้อป้าลุงทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน
จ้า
โดยจ้าเอาเกือบลงแน่จ้ากะโอ้
จ้า
โดยโอ้ยเอาเกือบขึ้นจนชุดหัวจ้าไม่ลูกจ้าไม่ลูกจ้า เฮ็ดอะไรจ้านะ โนโน่เฮ็ดอะไรโนโน่เด้ โนโน่เฮ็ดอะไร อ่ะตบมือเลยตบมือเลย ตบมือแปะๆเลยเฮ็ดอะไรตบมือแปะตบมือแปะเออจ้าวันนี้จ้าวันนี้ จ้างามๆวันนี้ โอ้ยเนาะจ้าบ่จื้อครับ